หลายคน ก็ คือว่าน่ะเนาะ เรียกร้อง หรือว่าหาเหตุผลให้เจ้าของอยู่ เฮาอยู่ในยุคที่ Facebook มีให้ใช้ฟรี YouTube มีให้ดูฟรี ความรู้ในโลกออนไลน์ต่างๆก็ฟรีหมดมากมาย ยุคที่การหาข้อมูลนั้นโคตรง่าย แต่กลับมีคนใช้เน็ตโพสต์ว่า บ่มีโอกาส หรือจริงๆแล้วแค่บ่พยายามแค่นั้นเอง คนเก่งคือคนที่ บ่นว่า เหนื่อย เครียด คิดมาก นอนบ่หลับ พักผ่อนบ่เพียงพอ แต่เมื่อถึงเวลาที่จะต้องไปทำงาน เขากลับลุกไปทำงานได้ตามปกติ รับผิดชอบหน้าที่ตัวเองได้เป็นอย่างดี แค่นี้คุณก็เก่งมากแล้วนะครับ อย่างใดก็สู้ๆ ชีวิตของคนเฮามันต้องใช้เงิน ถ้าบ่มีเงินมื้อใดมื้อนั้นล่ะครับ ฉิบหายอย่างแน่นอน ปวดหัวอย่างแน่นอน ทำมาได้ถึงขนาดนี้ อย่าเอาเจ้าของไปเปรียบกับผู้อื่นครับ เฮามีสิบไปเปรียบกับคนมีพัน เฮามีพันไปเปรียบกับคนมีแสน มันก็บ่ไหวครับผม มันก็เป็นการด้อยค่าเจ้าของไปเรื่อยๆ ถ้าเฮายังบ่เห็นคุณค่าของเจ้าของ คนอื่นก็บ่มาเห็นคุณค่าของเฮาเช่นเดียวกันครับ ฉะนั้นแล้วให้กำลังใจเจ้าของหลายๆ ผ่านมาได้ขนาดนี้แล้ว เฮาก็บ่ธรรมดาคือกัน สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้ อย่าไปคิดหลายครับผม ยุคสมัยนี้ มันค่อนข้างจะหลายได้พี่น้อง หลายเลยแหละ ต้องใส่คำว่าหลายเลยแหละ ใช้เงินเพื่อทำให้ตัวเองรวยขึ้น บ่แม่นใช้เงิน เพื่อทำให้ตัวเองดูเหมือนรวย อันนี้โคตรจริงพี่น้อง มันเบิ่งกันบ่ออกดอกพี่น้องซุมื้อนี้ผู้ใดรวยจริงรวยบ่จริงนะพี่น้อง แต่แค่แบบสร้างภาพให้เจ้าของดูรวยน่ะมันมีหลายพี่น้อง พี่น้องบ่ต้องคิดยากดอกซุมื้อเนี่ย เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น พี่น้องจะมาเบิ่งว่าอุ้ยบักนี้ขับเบนซ์รวย บักนี้ขับ บี เอ็ม รวย โอ้ย มันเบิ่งส่ำนี้บ่ได้พี่น้อง ทุกมื้อเนี่ย ผมจะบอกให้ฟังเลยว่า มันแค่เปลือกนะครับ เกมชีวิตมันเป็นเกมยาวนะครับผม สิมาตัดสินคือสมัยก่อนบ่ได้ดอกพี่น้อง โอ้ผู้นี้ใส่ทองหลายรวยเนาะ โอ้ผู้นี้ขับรถเบนซ์ ผู้นี้ขับรถ บี เอ็ม ทรงรวยเนาะ พี่น้อง ทุกมื้อนี่มัน ของ ลวงตามันหลายพี่น้อง ภาพลวงตามันหลาย ภาพมายามันหลาย บ่ต้องไปสนใจเขาดอกพี่น้อง สิ่งภายนอกหรือว่าสิ่งที่เขาเฮ็ด ให้เฮาเบิ่งนั่นน่ะ มันก็คือละครนี่แหละพี่น้อง ละครฉากหนึ่งเท่านั้นเองนะครับผม จงใช้ชีวิตของเฮานั่นน่ะให้ดีที่สุด หาเงินทำงาน เฮาจะใช้แบบใด เฮาจะหาแบบใด เฮาจะเก็บแบบใดให้เฮามีฐานะที่มั่นคงขึ้น เฮาจะเฮ็ดแบบใดให้เฮารวยขึ้น อย่างเช่น ไปหางานเสริมเฮ็ดบ่ ไปหางานออนไลน์ทำบ่ เป็นนายหน้านั่น เป็นนายหน้า TikTok เป็นนายหน้า YouTube อิหยังก็ว่าไป เป็นนายหน้า Affiliate Shopee Lazada อิหยังก็ว่าไปเนาะ หางานหานั่นหานี่ สิ่งที่เจ้าของมัก สิ่งที่เจ้าของเฮ็ดได้น่ะทำไปโลดพี่น้อง เพราะว่าหยังว่าแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบเนี้ยซุมื้อเนี่ยมันค่อนข้างจะไวนะครับ ออนไลน์มันไวเด้อพี่น้อง รวยเร็วนะครับ ถ้าเริ่มได้เร็วก็รวยเร็วนะครับ อย่างว่าล่ะพี่น้อง ทำตัวอวดรวยกับรวยจริงมันต่างกันพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดให้มันมีความสุข บ่ต้องไปอิจฉาเขาดอกพี่น้อง ผมคิดอยู่เสมอว่า ผมแล่นในลู่วิ่งที่ผมถนัด แล้วผมก็บ่ไปแข่งกับผู้ใดพร้อม สิ่งที่ผมแข่งอยู่คือแข่งกับเจ้าของเองนะครับ ไอ้นี่คือเรื่องจริง สิ่งที่ผมมัก ผมรู้ว่าผมมักอิหยัง คนที่รู้ว่าเจ้าของมักอิหยังน่ะ มันสิสบายใจกว่า เฮาบ่ได้อยากไปแข่งคนอื่น เฮาแข่งกับตัวเจ้าของเอง มื้อมื้อหนึ่งมันก็เบิดเวลาแล้วพี่น้อง บ่มีเอาสมองไปคิดเรื่องผู้อื่นดอกพี่น้อง มันปวดหัวซื่อๆนะครับ แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็บ่พอแล้วมื้อหนึ่งสำหรับการเฮ็ดงาน ในจุดๆนี้ที่เฮามักนะครับผม อย่างใดก็ฝากเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะ มันจะอวดรวย มันจะแกล้งรวยหรือจั่งใดก็ช่างมันเถาะ มันเป็นเรื่องของคนอื่น เอาเวลาทั้งหมดที่เฮามีใช้เวลาให้มันเป็นประโยชน์ อย่าลืมนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันมีส่ำกันเด้ครับ แต่เฮาจะบริหาร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่มันสูญเสียไปเนี่ย ให้มันเกิดประโยชน์ได้หลายที่สุดหรือได้มากที่สุดจั่งใด จั่งใดก็ฝากเอาไว้ในเด้อครับเด้อ ทำงานของเฮาไปเนาะพี่น้องเนาะ ทำงานเงียบๆ ผู้ใดอยากจะเว้าให้เฮาก็ปล่อยเขาเว้าไปโลด บ่รอดดอกพี่น้อง ในการถูกนินทา บ่รอดดอกในการที่เขาจะเว้าพื้นเฮา มันเป็นเรื่องปกตินี่แหละพี่น้อง ผมเว้ามาหลาย อี พี แล้วล่ะ เกี่ยวกับการถูกนินทา การถูกเว้าพื้นนั่นนะ มันเป็นเรื่องปกติของโลกไปแล้วนะครับผม รับมันให้ได้ อย่าไปแล่นหนีกับคำนินทา แล้วก็อย่าไปตอบโต้กับคำนินทาพวกนี้ เพราะว่าสิ่งใดก็ตามที่เขาเว้าพื้นเฮานั่นนะ ถ้าฟังเบิ่งแล้วมันเป็นความจริง เฮาก็ควรเอามาปรับปรุงตัวนะครับ สำหรับเรื่องบ่ดีเด้ แต่สำหรับเรื่องที่เขานินทาเรื่องที่ดีก็น่าจะมีบ้างล่ะพี่น้อง แต่ส่วนหลายคำว่านินทานั่นนะ มันมีทั้งดีและบ่ดี แต่ส่วนหลายมันจะมักไปในทางที่บ่ดีซะมากกว่า คนทุกคนบนโลกใบนี้ครับ บ่ว่าผู้ใด บ่ว่าผู้ใดผู้ใดดอก ทุกคนเป็นคือเกือบจะเหมือนกันหมดนะครับผม คือเห็นเรื่องของผู้อื่นเนี่ยชั่วเบิดนั่นแหละ มันจะดีแต่เจ้าของเองนั่นแหละ คนที่เว้าซะส่วนหลายนะครับ ความเป็นจริงต้องลองเบิ่งพี่น้อง ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เบิ่งนะครับว่าเรื่องที่เว้ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องบ่จริง สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับพี่น้องก็คือ ให้คนสิบคนน่ะพี่น้อง คนแรกอ่ะ เว้าเว้าเว้าไปเว้ามาไปหาคนสองคนสองเว้าไปมาไปหาคนสามคนสามเว้าไปหาคนสี่ จนไปหาคนสุดท้ายพี่น้องเชื่อผมบ่ว่า คนเว้าคนแรกอะนะ เว้าอีกเว้าคำหนึ่งคนที่สองได้ยินอีกคำหนึ่ง มันจะขยายความไปฮอดคนที่สิบนะมันจะบ่คือกันแล้วนี่ล่ะ สิบปากมันบ่คือปากเดียวเด้พี่น้องมันบ่ มันบ่ถามเฮาดอกไอ้เรื่องที่เว้าหั้นนะ มันเห็นหรือว่ามันมันได้ยินจากผู้อื่นมา มันก็ตัดสินเฮาไปแล้วโดยที่ว่าเฮาบ่ได้ผิดหยังบางทีเฮาก็ถูกตัดสินไปแล้ว มันบ่ได้เข้ามาสัมผัสเฮาดอกพี่น้องแต่ว่ามัน ใส่คำเว้ามันตัดสินเฮาไปแล้ว ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องมันเป็นเรื่องปกตินั่นล่ะอยากเว้าหยังก็เว้าไปปล่อยให้มันเว้าไปโลด ถ้ามันเว้าแล้วมันสบายใจ แต่ถ้ามันเว้าแล้ว ใส่ร้ายป้ายสีเฮากรรมพวกนั้นน่ะมันจะสะท้อนย้อนกลับไปอย่างแน่นอนครับ อย่างเช่นผมเนี่ยพี่น้อง เชื่อบ่พี่น้องมีคนเคยว่าให้ผมถังแตกอยู่เด้ ปัจจุบันนี้เป็นจั่งใดครับว้ายอีพ่ออีแม่ ไปหายืมเงินคนอื่นแซวซะนะครับผมนี่ละพี่น้องบ่ต้องคิดหยังหลายครับ ว่าให้คนอื่นแล้วมันเป็นจั่งใดมันเข้าเจ้าของนี่แหล้วเพราะว่าหยังเพราะว่าคนที่ถูกเว้าให้นั่นน่ะ เขาบ่ได้ไปมีอิหยังไปอาฆาตมาตร้ายอิหยังกับคนอื่นจั่งซี้นะ แล้วแบบ มาเว้าให้เขานะครับนี่ละมันเป็นกรรมพี่น้อง กรรมทางคำพูดหรือเขาเอิ้นว่าวจีกรรมนั่นเองครับพี่น้อง การกระทำทุกอย่าง กายกรรมกรรมทางกายวจีกรรมกรรมกรรมทางคำเว้ามโนกรรมกรรมทางใจถ้าครบองค์สามเรียบร้อยเลยพี่น้อง ครบองค์สามเรียบร้อยเลยนะครับ ปล่อยให้กรรมมันทำงานไปนะครับกฎแห่งกรรมเปรี้ยวนำเสมอโอ้ยบ่แม่นกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะครับผมฝากเอาไว้ในเด้อ ชีวิตของคนเฮา มันกะบ่ใช่ว่าจะราบเรียบหรือว่าราบรื่นเสมอไปเนาะ นะครับพี่น้อง คนที่เว้าก็บ่ใช่คนดี แต่บ่เคยเหี้ยใส่ผู้ใดก่อน และกะสิ่งที่แน่นอนคือบ่เคยทำตัวจัญไรใส่ผู้ใดก่อนถ้าบ่จำเป็นเนาะพี่น้อง คนเฮามันมีทั้งมุมดีและก็มุมมืดนั่นล่ะพี่น้อง หรือว่าเขาเอิ้นว่าคนเฮาทุกมื้อนี้น่ะเป็นคนเฒ่าๆนั่นนะที่ว่าดีก็บ่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกพี่น้องที่ว่าชั่วก็บ่ก็บ่ว่าชั่ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกมันก็มีดีมีชั่วปะปนกันไปนะครับแล้วแต่จังหวะของชีวิตนะครับ เจอคนชั่วมาสิดีไปหาเขามันก็บ่แม่นอีกเนาะพี่น้อง เจอคนชั่วมาก็ชั่วกลับไปจั่งซั้นล่ะ เจอคนดีมาก็ดีกลับเนาะพี่น้อง ให้แข้งคืนแข้ง ให้ตีนคืนตีน ให้มือคืนมือ คือว่านั่นล่ะพี่น้อง ให้อิหยังมาเฮาก็ให้สิ่งนั้นคืนไปนะครับ รู้ทันกันเบิดนะทุกคนนะครับผม อย่าให้เขารังแก อย่าให้เขามาเหยียบย่ำเฮาได้นะครับ ต่างคนก็ต่างใช้ชีวิต ถ้าเขาแฮงมาเฮาก็แฮงไปคือกันแหละนะครับ บ่จำเป็นดอกเขาแฮงมาเฮาสิมาสงบนิ่งอยู่ในว่าหายแล้วโลดครับผม ให้มัดมาก็เอาศอกไปเท่านั้นแล้วนะครับ ทันกันเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ยังไงก็ฝากเอาไว้แน่ ชีวิตเป็นของเฮา ใส่มันโลด ใส่ที่นี่คือใส่มันโลดเด้อพี่น้อง <laughs> ฝากเอาไว้นำนะครับผม โอเคเนาะ ชีวิตมันก็แบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เวลามีความสุข เวลามีความทุกข์ มันก็แป๊บๆเนาะพี่น้องเนาะ เวลามีความสุขมันแป๊บเดียว แต่เวลามีความทุกข์ มันก็รู้สึกว่าโดนซะเหลือเกิน ให้จื่อให้จำเอาไว้เด้อพี่น้อง เวลามีความทุกข์ อย่าไประบายให้ผู้ใดฟังซุ่มสี่ซุ่มห้า เพราะว่าบางคนซอยเหลือเฮาดีอีหลีต่อหน้าและลับหลัง แต่บางคนต่อหน้าทำเป็นรับฟัง แต่ลับหลัง เขาก็เอาเฮาไปนินทา และก็ให้จื่อไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใด ถ้าบ่จำเป็นอีหลี เพราะว่าบางคนต่อหน้าคือน้ำใจ ลับหลังไป มันจะกลายเป็นหนี้บุญคุณเนาะพี่น้อง พึ่งเจ้าของดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ หลักการพึ่งเจ้าของ ถ้าหาเงินได้นะ เก็บเงินซื้อทอง อย่าไปซื้ออย่างอื่นเป็นเด็ดขาดเด้อพี่น้อง ถ้าเป็นเงินเย็นๆ หรือว่าเงินร้อนก็ตาม ซื้อทองเก็บไว้ เวลาเฮาเดือดร้อน เวลาเฮามีปัญหา ยังสามารถเอาทองไปขายได้เนาะพี่น้องเนาะ กรณีแบบนี้เนาะ อย่าไปซื้อที่ดอกที่ดินเด้อ เวลามีเงินแบบชนิดที่ว่านั่นอันนี้ พอเวลาเดือดร้อนจริงๆมานั่นน่ะ มันขายได้บ่ที่นะ ขายได้ครับ แต่บ่รู้ว่ามื้อใด นี่แหละพี่น้อง เอาไปจำนองก็ถึกกดราคานะครับผม ทองดีที่สุดณเวลานี้นะครับ เงินสดกับทองเก็บไว้ให้ดีๆ เวลาเดือดร้อนมานี่แหละสิ่งจำเป็นเลยนะครับพี่น้อง ฝากเอาไว้แน่ เมื่อเฮาใหญ่ขึ้นมา หรือว่าโตขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาจะได้รู้ว่าความสบายใจคือสิ่งที่มีค่ามากๆของชีวิตของมนุษย์เฮานะครับผม ความสบายใจ แต่ว่าเฮาจะมีความสบายใจได้นั่นน่ะ มันต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่าง หลายๆสิ่งปะปนอยู่ในนั้นเด้อพี่น้อง สิ่งสำคัญก็ต้องคือ เอาหลักๆก็คือ มีเงินนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> มีเงินแล้วมันสิสบายใจ ถ้าบ่ค่อยมีเงินนะมันมันเริ่มจะบ่สบายใจแล้วนะครับเพราะว่าการจับจ่ายการใช้สอยในซุมื้อเนี่ย มันบ่ได้ใส่อันใบไม้ไปแลกข้าวนะครับผมมันใส่เงินไปแลกข้าวนะครับ ความสบายใจมันจะมาพร้อมกับเงินถ้าเฮาบ่มีเงินเนี่ยเริ่มปวดหัวละนะครับผม หาเงินให้มันเก่งนะครับผมหาเงินให้มันเป็นแล้วก็หาเงินให้มันได้ใช้ให้ได้ใช้ให้เป็นแล้วก็เก็บให้อยู่ นะครับผมไอ้เรื่องใช้มันใช้ง่ายอยู่แล้วล่ะนะครับ หาให้ หาให้ได้ใช้ให้เป็นเก็บให้อยู่นะครับผม เวลาเฮาสบายใจเฮาอยู่หม้องใดก็ได้นะครับผม ใช้เวลากับสิ่งที่มีให้มันหลายๆผลลัพธ์ที่กลับมาก็คือความสุขความสุขก็คือสิ่งที่เฮาตามหาอยู่นั่นเองความสุขมักมาพร้อมกับเงินนะครับถ้ามีเงินแล้วเฮาจะมีความสุขอ้าวเว้าอยู่นี่สรุปว่าหาเงินให้มันได้หลายๆแล้วก็มีความสุขบ่ก็บ่ก็บ่เชิงขนาดนั้นดอกครับผมแต่คนเฮาอะถ้ามีเงินมันก็มีความสุขแต่ส่วนหลายนั่นแหละนะครับผมอยากได้หยังก็ได้อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนะครับผม อยากผู้ใดอยากให้ผู้ใดก็ให้มันจะฟินมันจะเป็นฟีลนั้นนะครับผม ยังไงก็ฝากเอาไว้แน่เนาะ สิ่งที่เฮาตามหาคืออิหยังนะครับผมตามหาความสุขเนี่ยแหละนะครับผมฝากเอาไว้แน่ ชีวิตมันก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้องใช้ชีวิตของเฮาไป บ่ต้องกลัวดอกที่จะตัดผู้ใดออกจากชีวิตของเฮา โดยเฉพาะ ถ้าการมีอยู่ของคนนั้นมันทำให้สุขภาพจิตของเฮาย่ำแย่ลง ถ้าเขาบ่ได้แคร์เฮาหรือว่าแคร์จิตใจของเฮา เฮา ก็บ่จำเป็นจะต้องไปแคร์เขาขนาดนั้น นะครับอย่างใดก็ฝากเอาไว้แน่ชีวิตมันเป็นของเฮาพี่น้องชีวิตมันบ่ได้เป็นของเขาตราบใดที่เขาบ่ได้มาซอยเหลือเฮาตราบใดที่เขาบ่แม่นครอบครัวเฮาแล้วก็มีแต่ทำสิ่งลบๆให้เฮาถ้าออกมาได้ก็ออกมาเพราะว่าหยังว่าติเฮาเกิดมาผู้เดียวพี่น้องเฮาเกิดมาผู้เดียวอยู่แล้วบางเทื่อก็บ่จำเป็นต้องไปสองไปสามไปสี่ไปห้าดอกไปผู้เดียวเฮาก็ไปได้ ไปด้วยขาของเฮาเองย่างด้วยขาของเฮาเอง อย่างน้อยๆสักมื้อหนึ่งมันก็จะบ่ได้ติดหนี้บุญคุณกันจะบ่ได้มีการมารำลึกบุญคุณอันนั้นอันนี้กันนะครับถ้าเฮาย่างได้เฮาก็ย่างนะครับจั่งใดก็ฝากเอาไว้แน่เด้อ มีอยู่หลายเด้พี่น้องในสังคมบนโลกใบนี้ มื้อนี้ก็จะมีนิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าสู่ฟังนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งเจองู กำลังโดนไฟคลอก เขาก็เลยตัดสินใจ หยิบงูตัวนั้นออกมาจากกองไฟ แต่ตอนที่หยิบขึ้นมางูก็ฉกไปที่มือของเขา เขาก็เลยตกใจและรู้สึกเจ็บปวดหลายแฮงเขาก็เลยปล่อยงูกระทันหันก็เลยทำให้งู ตกลงไปในกองไฟคือเก่าเขาเลยมองไปรอบๆแล้วเจอท่อนไม้ท่อนหนึ่ง เขาจึงใช้ท่อนไม้นั่นค่อยๆเขี่ยเอางูออกมาจากกองไฟ เพื่อช่วยชีวิตของมัน มีคนมาเห็นเหตุการณ์ก็เลยถามชายคนนั้นว่า งูฉกเจ้าติ เป็นหยังเจ้าจั่งพยายามที่จะช่วยเหลือชีวิตงูตัวนั้นอีก ชายคนนั้นก็เลยตอบว่า การฉกคือธรรมชาติของงู แต่มันบ่ได้ทำให้เปลี่ยนธรรมชาติของผม นั่นคือการช่วยเหลือชีวิตที่ตกทุกข์ได้ยาก เพียงแต่ผมต้องเลือกวิธีจะช่วยเหลือให้ดีกว่านี้ ถ้าเฮามีน้ำใจชอบช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็อย่าไปเปลี่ยนพื้นฐานธรรมชาติของเฮาเพียงเพราะว่าผู้ใดสักคนมาทำร้ายเฮา อย่าสูญเสียจิตใจที่ดีแสนดีของเฮาไป แต่ให้เรียนรู้ และรู้จักระมัดระวังในการช่วยเหลือให้มันมากขึ้น เพียง